สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ครับเสนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่สิบห้านะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับ ออกเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับเอาจดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คุยไปจดไปนะ อ่าเป็นยังไงบ้างเนาะเที่ยวสงกรานต์สนุกไหม สนุกไหมครับ อ่าสนุกไหมก็ขอให้มีความสุขนะครับ เดินทางทั้งไปทั้งกลับปลอดภัยนะครับ ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆกักตุนความสุขไว้อยู่กับเรานานๆนะครับเวลาเราไปทำงาน <coughs> ที่อื่นหรือไปทำมาหากินที่อื่นเวลาเราเหนื่อยเราท้อเนาะเราก็จะได้นึกถึงภาพเก่าๆที่เป็นกำลังใจให้เราสู้ๆต่อไปก็คือเพื่อพ่อเพื่อแม่ เพื่อลูก เพื่อครอบครัวของเรานะครับมันก็จะส่งแรงบันดาลใจให้เราสู้ๆต่อไปนะครับเวลาเราคิดอะไรไม่ออกหรืออะไรอะไรพวกนี้เวลากลุ้มใจร้องไห้หรือ อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันท้อมันเหนื่อยนะบางทีนะ อืมเจอปัญหาหลายๆเรื่อง การที่เราออกไปทำงานเนี่ยหาเงินหาทองมาเนี่ยมันต้องมีปัญหาอะไรให้เราแก้ตลอดเวลาละประมาณนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องปรับตัวนะครับเราต้องปรับตัวปรับ ปรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับปรับความคิดปรับอะไรๆให้มัน balance ให้มันเข้ากับในสถานที่ตรงนั้นนะครับประมาณนี้นะแล้วเราก็จะพบแต่ความสุขนะครับ ทางที่ดีก็คือการคิดบวกนั่นแหละอ่าอย่ามีอคตินะครับอย่ามีอคติอย่ามีอะไรนะครับ การอภัยเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดนะครับการอภัยนะครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อ๋อไม่เป็นไรหรอก อืมถ้าเขาผิดถ้าเราผิดหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็อภัยให้ซึ่งกันและกันนะครับและความสุขก็จะเกิดขึ้นจากตรงนั้นแหละประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเอาจดเลขไปด้วยนะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้จดเอานะไม่ได้พูดเรื่องเลขนะ <laughs> ครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับดูไม่ทันก็จดดูใหม่ก็ได้ครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ